สวัสดีครับผมกอบดาวเทียมจากร้าน KK Amulet นะครับจะมาพูดถึงบริการหลังการขายของทางร้าน KK Amulet เราให้ฟังนะครับต้องใช้คำว่าเป็นความโชคดีของลูกค้านะครับแต่เป็นความโชคร้ายของทางผมด้วยนะครับคือผมจะเล่าเหตุการณ์นี้ฟังย้อนไปประมาณ2 ปีเนี่ยผมได้ขายพระองค์หนึ่งไปนะครับเป็นดวงตะกรุดเงินคู่นะครับพร้อมตลับเพชรพระองค์นี้นะครับได้ขายไป 200,000 กว่าบาทตามสลิปที่แปะนี้เลยนะจริงๆสลิปนี้ก็จะมีซื้อพระอย่างอื่นพ่วงไปด้วยนะครับประมาณ 30,000 2 ปีต่อมาลูกค้าเนี่ยกลับมาแจ้งผมว่าน้องกอบครับ พระเนี่ยมีซ่อมมีไลท์ผิวด้านหลังมาก็เลยบอกลูกค้าไปว่าโอเคไม่เป็นไรครับงั้นส่งพระกลับคืนมานะครับเดี๋ยวพระถึงผมดูตรวจสอบให้ทีว่าพระซ่อมจริงไหมนะครับถ้าซ่อมจริงก็จะคืนในราคาเต็มนะครับโดยไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นพอพระมาถึงเนี่ยปรากฏว่าพระมีการซ่อมจริงผมก็ไม่ได้ปิดบังลูกค้าหรือเสียสัจจะแต่อย่างใดนะครับเคสนี้เนี่ยขายไปตอนนั้นนะครับผมไม่ได้มีเจตนาที่จะตั้งใจขายพระซ่อมนะครับด้วยความไม่ละเอียดของผมเองผมก็ยินดีรับเช่าคืนในราคา 200,000 กว่าบาทนะครับที่ผมบอกว่าซวยเนี่ย1คือพระซ่อมครับ2ช่วงนี้ก็มีราคาที่ drop ลงตามภาวะเศรษฐกิจด้วยนะครับต้องใช้คำว่า2เด้งนะครับโอริโอเลยนะครับเคสนี้ไม่ได้มาประจานตัวเองนะครับแต่จะมาพูดถึงบริการหลังการขายกับทางร้านผมให้ฟังนะครับว่าต่อให้เพื่อนๆพี่ๆเนี่ยเช่าพระจากร้านผมไปแล้วพระมีปัญหาเก๊ไม่เดิมบิ้วจะผ่านไปเวลากี่ปีนะครับทางร้านเรายินดีต้อนรับและที่สำคัญที่สุดนะครับไม่เคยมีเจตนาที่จะขายพระไม่ดีโดยความตั้งใจดังนั้นแล้วอยากให้ทุกคนมั่นใจว่าเช่าพระจากทางร้านผมไปนะครับผมดูแลทุกระดับประทับใจมีราคาซื้อคืนทุกองค์หัก 15-20% เท่านั้นนะครับโดยเฉพาะถ้าเป็นพระที่ออกจากร้านเราไปนะครับผมจะรับซื้อดีกว่าราคาตลาดทั่วไปคนเล่นพระทุกคนนะครับมีความผิดพลาดได้แต่จะนำความผิดพลาดมาพัฒนามาแก้ไขและไม่ยกความผิดพลาดและความรู้สึกแบบนี้นะที่มันรู้สึกไม่ดีนะครับไปโยนหรือไปวางให้กับลูกค้าหรือคนที่เช่าพระศรัทธาไปก็ฝากไว้ด้วยนะครับรับเช่าปรึกษาจำนำทุกรูปแบบสำหรับพระเครื่องคณาจารย์ทั่วประเทศโดยเฉพาะหลวงปู่หมุนที่ตัดสีโลวัดบ้านจานและหลวงปู่โสรสวัดโคกอู่ทองนะครับช่องทางการติดต่อตามด้านล่างตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับคลิปนี้ ขอไปร้องไห้ในห้องน้ำก่อนส้มโจยลาไปก่อนสวัสดีครับ